วัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปตลาด สิไปซื้อบีทรูท สิไปซื้อแครอท สิไปเบิ่งผัก โดนแล้วจ้าน้องบ่ได้ไปตลาด เพราะว่าอากาศมันบ่ดี มื้อนี้อากาศมันดีดี แล้วก็มี FC ผู้หนึ่งคุณป้าเพิ่นติดโควิด จั่งใดน้องก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็หาย ท่องพุทโธพุทโธไว้เด้อจ้า พุทโธพุทโธไว้ เทื่อมันซอยเฮาได้ เพราะว่าน้องคิดว่าบ่ทันได้ฉีดวัคซีนเบิดทั้งกรุงเทพฯหรือว่าเมืองไทยบ้านเฮา น้องคิดว่ามันอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้เนาะ กะจั่งใดก็ดูแลเจ้าของ โรคนี่มันน่ากลัวตรงที่แบบว่าเฮาบ่รู้ว่าผู้ใดเป็น ผู้นี้เป็น ผู้นั้นเป็น เฮาบ่รู้ แต่ว่าฉีดวัคซีนมันก็ป้องกันปอดเฮาได้จ้ะ ข้างในร่างกายเฮาได้ คันเพิ่นบอกว่าให้ไปฉีดก็ไปฉีดไว้โลด มันสิบ่หนักจนเกินไป คันผู้ใดบ่ไปฉีดมันก็บ่มีแนวปกป้องเฮานะจ๊ะเนาะ ขอให้คุณป้าหายไวๆเด้อจ้ะเด้อ ท่องพุทโธพุทโธไว้ กินน้ำอิหยังก็กินน้ำสมุนไพรหลายๆ นั่นล่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาดเด้อ บ๊ายบายค่ะ เอาถุงไปถุงหนึ่ง ถุง บรรยากาศตลาดจ้า อากาศยามมื้อเช้าบ่หนาวปานใดจ้า เพราะว่าเดือนกรกฎามันผ่านมาแล้ว มันหนาวที่สุด แต่ว่าเดือนนี้ไคแน่ อันนี้คือบรรยากาศในเมือง แต่ว่าหม่องหั้นน้อง
อันนี้สำหรับอะไร
อันนั้นเหรียญ
สำหรับ
I don't know. เอาไม่เป็นไร เอาไปด้วยก็ได้ มาจ่ายตลาด <laughs> เต็มที่จ้ามื้อนี้ปะ ผักงามงามพุ้นล่ะปะ ตำบักหุ่งจ้า แครอท กระเทียม ถั่ว ถั่วก็งามจ้า ถั่ว น้องจะมาเอาถั่ว ซุปเปอร์มันแพงเลยจ้านี่ อู้ ถั่วสวยจ้า ถั่วงามงามเนาะ ถั่วงาม ถั่วงามงาม กระเทียม บรรยากาศในตลาดจ้า ตลาดยามมื้อเช้า เดวิดเว้ากับเพื่อนอยู่จ้า เจอเพื่อน โอเค เนี่ย ผักเยอะแยะเลยจ้า ผักเยอะมาก เพราะว่าอากาศมันบ่หนาวแฮงปีนี้จ้า ผักผลไม้มันก็เลยหลาย ลืมถั่ว ถั่วถุงหนึ่ง 3 เหรียญดีกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะเห็นบ่ถั่วก็ถือว่าบ่แพงปานใดจ้ะเพราะว่ามันอ่อน มันอ่อนจ้ะ
เอาหรือยังบีทรูท
เดี๋ยวบีทรูทไปดูอันอื่น
อ๋อ
อันนั้นมันไม่สวยน้องคิดว่ามันไม่สวย ไปกระเทียม กระเทียมเขาแกะแล้วจ้ะ
กระเทียมจาก China
กระเทียม อันนี้ก็เป็นแครอทจ้ะแครอทสีม่วง อันนี้สิแพงแน่จ้ะ จะแพงหน่อยแต่ว่า อันนี้อันละเท่าไหร่ อันละ4 เหรียญหรือเปล่า
โลละ 5 เหรียญ
โลละ5 เหรียญเอาไปทำสลัด เขาปลูกจ้ะสองอันพอ อันนี้มีจ้ะอยู่บ้านน้องมีเยอะเลยมันขึ้นเอง น้องจะไม่เอาไปจ้ะต้นหอมบ่งามจ้ะต้นหอมบ่งามเดี๋ยวไปหาที่อื่น ต้นหอมงามเดี๋ยวเราไปต้องต่อไปต่อคิว I think enough. You think? Enough, let's go over there. Come on. อันนี้เดวิด
อันนี้สำหรับดอง
ดองดองไม่ใช่ไม่ใช่ต้มดองปะ
ดอง ดอง อื่นก็มี
เนาะฉันเอาไปสองอันหลังจากนั้นคุณเลือกอีกอันอื่น
โอเค
อย่าเสียดายมันเนี่ยไป
เข้ามาเขาทำงานประมาณ2 ปี 3 ปี
อ้าวทำไมเขาออก
เขาเป็นคนเขียนซอฟต์แวร์
ต้นหอม ต้นหอมสวยจ้ะที่นี่ เอาไปเฮ็ดอะไรนะ ต้นหอมอร่อยจ้า ต้นหอมอร่อย อร่อย อร่อย อร่อยจ้าเอาไปใส่อะไรนะ ใส่ลาบใส่แกงอ่อมแกงอะไรได้เลยจ้า หนึ่งสองสามสี่อาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะเนาะบางอาทิตย์น้องก็ไม่ได้มา แต่ว่าอากาศมันเริ่มดีแล้วเดี๋ยวน้องจะมาบ่อยๆจ้ะผักมันกำลังเริ่มหลาย
She's a silky sun, you best walk away.
750. 750. อือฮึ
Yeah, 50, thank you.
Thank you. Hi. ไปเราไปเดินทางนู้น Oh, you want big or small?
เออ เอาอันสวยสวย
I don't know. One more. เอาไปต้มเอาไปปั่นจ้ะเนี่ยไม่ต้องปลูกให้มันเสียเวลาจ้ะในตลาดเยอะแยะสามอันสามอันพอไหมเหียหมู
ผมไม่รู้
เอาบางทีเอาไปสามอันเนาะเอาไปมัดหนึ่งเนาะ
มัดหนึ่ง
อย่าหลังจากนั้นไปเอาสลัดจ้ะมีสลัด Come on. อันนี้ bok choy นี่จ้ะ bok choy ถูกๆจ้ะกำละไม่แพง อันนี้ kale เดวิด kale
Yep, kill you.
Kale อันนี้จะเป็นสีม่วงจ้ะ สีม่วงส้ม ลูกเล็กๆฤดูส้มจ้ะช่วงนี้ฤดูส้ม ส้มเยอะ อันนะ
Yeah.
พอ หรือยัง
Oh, yes. Yeah. พอแล้ว
โอเคไปไปโอ้อันนี้แพง
แห้งตลอดไปเนาะแต่เป็นฤดูของมัน
แต่ก่อนน้องบ่กินจ้ะอันนี้บ่เคยกินแต่หลังจากนั้นไปบ้านแม่ย่าแม่ย่าก็เลยเอามาให้ซิมหลังจากนั้นน้องติดใจจ้ะมันแพงจ้ะ
แห้งมาก
แพงมาก
โลละ13เหรียญ
ไปบรอกโคลีเนาะบรอกโคลีเนาะแบะขยับมาทางนี้อ้วน
อ่าฮะ
บรอกโคลีอันละเท่าไหร่โอ้3 เหรียญเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอ้าวฤดูมันทำไมมันแพงจัง
บางทีไม่รู้
บรอกโคลีจ้ะเอาไหม
มันไม่จำเป็น
เนาะ นิวซีแลนด์บ่มีโควิดเด้อจ้า ทุกคนก็เลยบ่ได้ใส่แมส ก็บ่ได้ใส่แมสคือจั่งเมืองไทยบ้านเฮาจ้า เพราะว่านิวซีแลนด์เพิ่นควบคุมแฮง คันมีผู้ติดเชื้อผู้หนึ่งเพิ่นก็ล็อกดาวน์เลยจ้า เพิ่นก็อยู่ในเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 คันน้องพามาตลาดจั่งซี้ก็สิมีผู้ถามว่าเป็นหยังคือบ่ใส่แมส เพราะว่าเมืองที่น้องอยู่เป็นเมืองเวลลิงตัน มันบ่มีโควิดจ้า น้องก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ เทื่อเพิ่นถามว่าเป็นหยังคือบ่ใส่แมส นิวซีแลนด์ปลอดภัยจ้า บ่มีหยังเลย นี่ล่ะ ผู้คนเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ละ ยามมื้อเช้าวันอาทิตย์ อากาศก็เริ่มดีแล้ว เดี๋ยวน้องสิพามาตลาดทุกอาทิตย์จ้า เรียบร้อย น้องสิไปตลาดเอเชีย แล้วก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตต่อจ้ะ